สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง เบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอนในเสาร์มื้อวันที่ สิบหก เดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดัง ๆ นะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางค่ะ เน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะ ตัวเลขจากคนนอนป่าฝันแม่นเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้นะคะ ตัวเลขของคนนอนป่าฝันแม่นโค้งสุดท้ายนะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ คนนอนป่าฝันแม่น
สวัสดีครับผม
จ้ามื้อนี้มาติดตามโค้งสุดท้ายเช้าหวยออกนะคะ คนนอนป่าฝันแม่นค่ะ
ครับผม
ค่ะฝันดีบ่เนาะค่ะเมื่อคืนเนี่ย
ฝันอยู่ครับผม
จ้า ฝันว่าจังไหนเนาะค่ะ
โอ้ยฝันว่าคนมาบอกนะครับ
ค่ะ
ซื้อตัวเดียวคนว่าครับ
ค่ะ
หกหกสามแปดคนว่าครับ
หกสามแปดค่ะ
มันที่ออกตัวนี้แหละคนว่านะ
อืมจ้ะ
มัน มันมันขี้แก่นี่ครับ
จ้ะ
ซื้อตัวเดียวนะครับ
ค่ะ
แต่ผมไปซื้อลอตเตอรี่มาผมได้สามหกนะเก้าสามหก
อ๋อ ซื้อลอตเตอรี่ได้เก้าสามหก
ครับผมตัวเดียวครับ
อ๋อ
ผมไปหาสามแปดหาเก้าสี่อย่างมันบ่มีนะครับ
อืม จ้ะ
มันเบิดเขาว่า
จ้ะ
มันเหลือแต่เก้าสามหกเขาว่าใบเดียวก็เลยเอามานะครับ
จ้ะ อืม ค่ะ
แต่ผมผมมีซื้อแค่นั้นแหละครับ
ค่ะ
สิบแปดเก้าครับซื้อทั้งข้างล่างนะครับ
อ๋อ อันนี้เดี๋ยวนะ ซื้อ อ่าแปดเก้านะคะ
ครับผมมีแปดเก้ามีสามหกนะครับ
สามหกค่ะ
กับสี่เก้าแค่นั้นครับผม
สี่เก้าค่ะ
ซื้อแค่สามคู่นะครับ
อืมมื้อนี้ซื้ออ่า อันนี้ส่วนโตเนาะค่ะ แปดเก้าสามหกสี่เก้า
ครับผม ครับผม
แต่ว่าลอตเตอรี่ซื้อมาได้เก้าสามหกนะคะ
ครับผม
อืม เพิ่นมาบอกนี่เพิ่นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะที่เพิ่นมาบอก
ผู้ชายครับผม
โอ้เพิ่นมาเว้าเป็นโตเลย
ผู้ชายได้นั้นนะครับที่เป็นว่าสองสามแปดนะ
อ๋อค่ะ
แต่ว่ามันว่ามันสิมันออกตัวนี้เป็นว่านะครับ
จ้า
ครับผม
อืม มันสิออก
หกสามแปดไม่ออกหกสามแปดเป็นว่า
จ้า
ครับผม
อ๋อตั้งแต่พุ่นมาอันอันนี้มื้อนี้ฝันไอ้นี่ฝันมื้อเช้านี่เนาะค่ะเนาะ
ครับผมไปซื้อเป็นหกสามแปดนะครับสามตัว
ฝัน จ้า
ก็มีแค่นั้นนะครับผมมีแปดเก้า
แปดเก้า
ที่เก้านะครับผมแต่ สามสี่คู่นี่ครับสามคู่
แปดเก้าสามหกสี่เก้านี่เนาะค่ะเนาะ
แม่ครับ
อืมจ้า
ครับมีแค่นั้นนะครับเลยครับตัวกับหกสามแปดนะครับคู่เดียว
หกสามแปดคู่เดียว
ครับผม
จ้ะเพราะว่าเพิ่นมาบอกสดๆร้อนๆนะคะ
แม่ครับพอมันแก่งนี่นะครับมันปีสี่กว่าๆครับ
อืมจ้ะ หกสามแปด
ครับผม
เป็นผู้ชายวะติค่ะเพิ่นมานั่น
แม่ครับผู้ชายร่างดำเนี่ยครับสูงดำนี่นะ
เอ๊ะผู้นี้เพิ่นก็เคยมาอยู่นี่เนาะค่ะเนาะจำได้อยู่ว่าเพิ่นเคยมา
แม่ครับมา
จ้ะ
แต่ แรกๆผมครับมันก็ติดของเพื่อนอยู่นะ
อืม จ้ะ
เพิ่นมาอีกนะครับ
ค่ะ เอามื้อนี้สรุปมื้อนี้สรุปอ่ะ
ครับผม ก็มีแค่นั้นแหละครับผม
เอ่ออ่ามื้อนี้สรุปก็มีหกสามแปดแล้วก็คนนอนป่าฝันแม่นซื้อลอตเตอรี่ได้เก้าสามหกแล้วก็ซื้อส่วนตัวนี่แปดเก้า สามหกแล้วก็สี่เก้าเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับผม
อ้าวขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อมื้อนี้โทรมารบกวนแต่เช้าเลย
ครับผมมีแค่นั้นครับ
จ้าจ้าให้อ่าคนนอนป่าฝันแม่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆนะคะเดินทางไปไสมามาไสก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ
ครับผม
จ้าขอบคุณมากๆค่ะ
พี่น้องด้วยกันครับผม
จ้า
ถ้าพี่น้องปวดเข่าปวดขาปวดแข้งอะไรเงี้ยเส้น เลือดตึงเส้นเลือดขอด เส้นตึงเส้นขอดก็อย่าลืมมันพักเสียนผีนะครับผม
ค่ะ
ดองผู้มัก ดองเราก็ดองละเจ็ดมือนะครับตากแห้ง
ค่ะ
ตากแห้งให้แห้งก็มันดองเราเจ็ดมือนะครับ
จ้า
กินก่อนนอนเป๊ก เป๊กหนึ่งนะครับ
อืมจ้า
จากเปียกเข้าเขาก็เอาน้ำผึ้งใส่สัก ช้อนชาหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ม้วนปวดม้วนอย่างนี้หายนะครับผม
จ้า
กินจัก สามอัน เปียกเท่านั้นครับสามคืนนะกินก่อนนอนมือละเปียก
โอ้มื้อละเปกก่อนนอนเนาะค่ะเนาะ
ครับสาม สามมื้อยังรู้สึกดีขึ้นอยู่ครับผม
อืม
ม้วนปวดม้วนอย่างนี้ครับ
จ้า
ผู้ประมักดองก็ต้มนะครับกินแก้วเปียกคือกันแต่ว่าผสมน้ำผึ้งคือกันนะครับผม
จ้า
ม้วนปวดม้วนอย่างครับปวดคอปวดเข่าปวดตามคอตามเข่าก็
อืม
ตำอัน ใบเงี้ยวนะครับมาประคบครับผม
จ้า
ตำให้ละเอียดแล้วก็เอา น้ำโซดาหยอดใส่เพราะมันแฉะๆนะครับก็มาประคบนะครับ
จ้า
น้ำคอเข่าคอแขนเนี่ยเนาะเอาคอศอกจังซี่นะครับ
จ้า
เราก็เอาผ้าเอาหยังพันไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับผม
อืม
นี่ครับนี่หายนะครับใหญ่หนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นหายเป็นยางไหนนะครับที่เพิ่น
แม่นๆค่ะ
ได้ยินว่าผมอ่านคอมเมนต์นะครับ ครับผม
จ้าโอ้ดีอีหลีเนาะค่ะเนาะไอ้บักญ้อนี่แหม
แม่ครับเคล็ดนะครับสมมุติให้ง่ายๆนะครับผม
จ้า
อ่านตามหัวตามยางเฮานี่ครับตามหัวบ้านน้ำสวนบ้านนี่นะครับผม
อืมแม่นอยู่ค่ะอั่น
เป็นโรค
บ่ต้องไปซื้อไปหาเนาะ
ครับผมเป็นโรคคาซิเมียโรคกระจายก็เริ่มต้มก้านบักยมนะครับกิน
ค่ะ
เป็นการใบร้ายก็เอายักหกก้านนะครับ
ค่ะ
ผมกินแค่น้ำนะครับผม
จ้า
หกก้านเขาก็ใส่น้ำจักลิตรเซิงอย่างนี้นะครับผม
ค่ะ
โรค ไปเนี่ยละสุดท้ายสามสี่หาครับยาน้ำน้ำไฟนะครับผม
ค่ะ
กันบ่มีก็คันบ่มียาน้ำน้ำไฟก็ต้องบุ้งแดงนะครับผม เอาทุกส่วนนะครับมาต้มถ้าป่วยบ่หัวยักอันยาน้ำน้ำไฟนะครับ
จ้า
ยาไผ่งูเขียวก็เอาใส่ผักบุ้งแดงนะครับผม
ค่ะ
หายแน่นอนนะครับ ท่านบ่อันใส่ผักบุ้งแดงท่านดูต้มน้ำมันต้มเข่ากับอัน กินเสาไอ้แดงนะครับเอาใส่น้ำต้มเข่ากับไข่ขาวนะครับผม
โอ้ โอ้สูตรนี้ก็ได้เนาะค่ะเนาะ
ครับผมตัวนี้ร้อยทั้งร้อยหายแน่นอนนะครับผม
อืม ค่ะ
แต่ว่ามันเปลืองไข่แน่
ค่ะ บ่เป็นหยังเนาะว่าแต่มันเซาเปลืองก็บ่เป็นหยังค่ะ
ต้ม ครับเสาแรงเสาแรงนะครับผม
ค่ะ อันน้ำน้ำที่เราหุงข้าวนี่มันบ่คะเรากินเอา
แต่ก็ แม่ครับต้มคืออันผู้เฒ่าพ่อแม่เพิ่นอันผ้า หุงข้าวสมัยโบราณนะ
อืมจ้ะ
ต้มเอาน้ำมันนะครับ
ค่ะ
เอามาเทใส่แก้วร้อนๆเขาก็เอา ตีเอาไข่ขาว เอาไข่แดงออกนะครับเขาก็เอาคนๆทิ้งไว้สักสี่ห้านาทีนะครับให้มันอุ่นๆน้องก็กินนะครับ
จ้า
ก่อนอาหารหรือหลังอาหารก็ได้ครับ เช้ากับแลงนะครับผม
อืมค่ะ
ผู้ฟอกไตอยู่ เดือนครึ่งก็หายนะครับผม
ค่ะ
ประมาณเดือนครึ่งก็หายครับผู้เป็นใหม่ๆนะ
จ้า
ผู้เป็นโดนก็ประมาณสามเดือนนะครับ หายแน่นอนนะครับคนรู้เหตุนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
บ่ต้องย่านว่ากี่บ่ต้องสิ้นหวังนะครับ ปลูกเปลี่ยนอยู่ลองลองทำมึงนะครับลองเฮ็ดมือกินมึงนะครับ
จ้า
พอคนหายมาลอยทั้งลอยหายนะครับผม
ค่ะ
พอถึงเวลาผมมีไผไปนะครับผม
แม่นอยู่ค่ะ
ครับผม
จ้า
ครับมีแค่นั้นนะครับผม
เอาเอามื้อนี้ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
จ้าตัวเลขก็เพิ่นมาบอกหกสามแปดนะคะแล้วก็
ครับผม
คนนอนป่าฝันแม่นสิไปซื้อส่วนตัวนี่มีแปดเก้าสามหกแล้วก็สี่เก้า
ครับผม
ส่วนลอตเตอรี่ที่ซื้อมานะคะได้มาเป็นเก้าสามหกนะคะ
ครับผมหนึ่งสามตัวกับสิบตัวเดียวหรอครับหกสามแปด
จ้าโอเค โอ้ค่ะได้ค่ะ
ครับผม
จ้าเอาขอบคุณ
สองตัวกับสี่สามสี่คู่ให้แล้วนะครับผม
อ๋อตามนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับผมครับ
จ้า จ้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
ครับผมแอดมินที่กันครับผมพี่น้องที่กันครับให้สุขภาพแข็งแรงทุกๆครอบครัวครับให้ร่ำให้รวยให้หายสุขหายโศกหายไข้ครับผม
ค่ะ ค่ะ จ้า จ้าขอบคุณค่ะคนนอนป่าฝันแม่นคือกันเด้อค่ะลำลำรวยๆเด้อค่ะมื้อนี้เด้อทั้งทุกผู้ทุกคนในครอบครัวเลยนะคะ
ครับ ครับ
จ้าสวัสดีนะคะจ้า
ครับสวัสดีครับผม
สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะ ผีมาบอกเม็ดเดียวเช้านี่คือหกสามแปดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะหกสามแปดนะคะส่วนมื้อนี้คนนอนป่าฝันแม่นเราสิซื้อส่วนตัวนะคะแปดเก้าสามหกสี่เก้าค่ะซื้อลอตเตอรี่ได้ใบหนึ่งนะคะเก้าสามหกเพราะว่าหกสามแปดเนี่ยบ่มีนะคะเราก็เลยอ่าได้เก้าสามหกเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อเอาอย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์ลุ้นทุกๆตัวค่ะนำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องมาเท่าสุขุสุขคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮงๆปังๆค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขคนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะจากคนนอนป่าฝันแม่นค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้ค่ะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางช่องค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะไอ้ก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ